สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราแนะนำให้ชมกับรถสวยสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ MAZDA2 ค่ะ 1.5 รถปี 2014 ราคา 129,000 บาท ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สวยสะอาดตานะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบเลขไมล์ 100,000 กว่าโลค่ะทุกท่าน เพลงมีฟังค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังชัน ราคาเบาๆนะคะ 129,000 บาท ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เลขทะเบียนนี้เจ้าของไม่ได้ให้ไปนะคะ แต่จะมีป้ายทะเบียนใหม่ให้ไปนะคะ กับตัวรถค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย โทรไปคุยไปนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ